ขออนุญาตสรุปสรุปนะครับว่าในส่วนของคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามีส่วนหนึ่งที่ ที่ที่เหมือนกัน ในข้อหนึ่งก็คือว่าตามคำสั่งของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ <coughs> ที่ หนึ่งสามห้าหนึ่งทับห้าเก้า เนี่ย ที่ให้ท่าน นายกยิ่งลักษณ์รับผิด ในโครงการจำนำข้าวปีการผลิตที่ สองห้าห้าห้าทับห้าหก และ สองห้าห้าหกทับห้าเจ็ด นะครับ ห้าหกทับห้าเจ็ด เนี่ยจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาท โดยให้ท่านรับผิดชอบใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยนะครับในส่วนเนี้ย คำพิพากษาของทั้งสองศาลตรงกันก็คือว่าท่านไม่ต้องรับผิด เพราะเป็นผลขาน การคำนวณในส่วนนี้คำสั่งนี้เป็นผลการคำนวณจากผลการขาดทุน นะครับทั้งสองโครงการ แต่ที่แตกต่างจากคำพิพากษาในส่วนของศาลชั้นต้นก็คือให้ท่านมารับผิดในส่วนของขั้นตอนระบายข้าว บอกว่ามีการทุจริตเลยให้ท่านต้องรับผิด ในในส่วนนี้ต้องอย่าลืมนะครับว่าในส่วนของขั้นตอนระบายข้าวนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นอยู่ในขั้นตอนของฝ่ายปฏิบัติ ซึ่งมีคณะอนุ คณะอนุการระบายข้าว เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในส่วนนี้ ซึ่งขณะนั้นก็มีรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นประธานดูแลในส่วนนี้นะครับก็ในส่วนนี้ นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับในส่วนของ คำพิพากษาในส่วนที่ให้รับผิดในหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะครับในหมื่นกว่าล้านตัวเลขนะครับ ในในขั้นตอนการระบายข้าวเนี่ยจะเห็นได้ว่า ถ้าท่านจำได้นะครับณวันที่มีคำพิพากษามีการ รัฐประหารวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าห้าเจ็ดก็คือวันที่วันเดียวกันกับวันนี้นะครับแต่คนละปีนะครับจะเห็นได้ว่ามีข้าว คงเหลือในคลังเนี่ยอยู่ประมาณ สิบแปดจุดเก้า ล้านตัน นะครับในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับ ในคำสั่ง ของกระทรวงการคลังที่พูดถึงมาแล้วเนี่ยนะครับ บอกว่าถ้าทางราชการระบุไว้เลยนะครับถ้าทางราชการขายข้าวได้ ในราคาที่สูงกว่ามูลค่า ที่คณะอนุปีบัญชีของโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยคำนวณไว้ณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ถ้าสูงกว่านะครับก็สามารถนำมาหักทอนกับที่ท่านต้องรับผิดชอบได้ นะครับอันนี้อันนี้ข้าวในจำนวน สิบแปดจุดเก้า ล้านตันนะครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่าข้าวใน สิบแปดจุดเก้า ล้านตันเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยเพิ่งมาขายหมดแล้วนะครับในในรัฐบาลเอ่อในใน ก็คือในรัฐบาลนี้นะครับขายหมดแล้วอันนี้นะครับ ก็มันมีบางช่วงนะครับข้าวสิบแปดล้านตันเนี่ย ถ้าขายจริงๆก็จะได้กิโลละประมาณยี่สิบห้าบาท ถ้าขายจริงนะครับก็ได้ประมาณเงินเป็นเงินประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท นะครับถ้านำมาคำมาหักทอนกันก็สามารถที่จะหักทอนกันได้กับเงินจำนวนหมื่นล้านบาทท่านท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็อาจจะไม่ต้องชดใช้เลย นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับในส่วนนี้ ผมในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ยก็เห็นว่าการจำหน่ายข้าวหรือขายข้าวในส่วนนี้นะครับถือว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ ความจริงทนายเราก็พยายามที่จะยื่นเข้าไปในในคดีนี้แล้วนะครับแต่ว่าการยื่นนั้นน่ะมันสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วซึ่งศาลก็ท่านก็ไม่รับนะครับก็เป็นพยานหลักฐานใหม่ ในในในเรื่องนี้ทีมทนายก็คงจะต้องหารือกันว่า จะนำประเด็นนี้นะครับไปขอพิจารณาคดีใหม่ ได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปดำเนินการในส่วนนี้ นะครับก็ก็ ก็ก็ต้องดำเนินการในส่วนนี้ให้ถึงที่สุดก็เพื่อขอคืนความเป็นธรรมให้กับท่าน อดีตนายกนะครับก็ก็ในส่วนนี้ครับ
หมายถึงการจะหักลบกลบหนี้ได้เนี่ย จะต้องมีการยื่นขอให้มีการพิจารณาคดีใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คือตอนนี้ถึงขายได้แล้ว แต่มันก็จะไม่ไม่ไม่เป็นอัตโนมัติ เราต้องยื่นก่อนถูกไหมฮะ
ครับก็ก็ตอนนี้เป็นข้อเท็จจริงว่าขายได้แต่จำนวนเท่าไหร่เราต้องเข้าสู่กระบวนการของศาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะขยายเวลาของการชดใช้หนี้หนึ่งหมื่นยี่สิบแปดล้านออกไปด้วยไหมคะ
แต่นั่นแปลว่าจะต้องเป็นยื่น
อะไรนะครับ
จะจะขยาย ระยะเวลาของการชดใช้หนี้หนึ่งหมื่นยี่สิบแปดล้านไปด้วยไหมคะ ถ้าเกิดว่าทีมทนายความจะรวบรวม
คือคือ
เรื่องนี้ไปยื่นต่ออีก
การคือคืออย่างนี้ครับการขอพิจารณาใหม่เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายนะครับถ้าเราจะยื่นเราต้องยื่นภายในเก้าสิบวันตามตามตามมาตราเจ็ดสิบห้าพรบ เอ่อพรบจัดตั้งและวิธีพิจารณาคดีปกครองนะครับ ครับไอในส่วนของคำพิพากษานี่ก็ถือว่าในในในส่วนของศาลปกครองนี้ก็จบไปส่วนไปในส่วนนี้ก็ถือว่าจบไป
ก็ ก็
คือเหมือนนับ
นะครับ
ต้องชดใช้ภายในสามสิบวัน
หนึ่งใหม่ในการไปยื่นใช่ไหมคะ
เอ่อครับ
เท่าเท่ากับว่าทรัพย์ทรัพย์ทรัพย์ตอนนี้โดนโดนอายัดไว้อยู่ถูกไหมฮะเท่าไหร่
ก็เก้าสิบวัน เอ่อตอนนี้ทรัพย์ ทั้งหมดเนี่ยมีการยึดและอายัดไปแล้วก็ขายไปเกือบหมดแล้วล่ะครับ
ครับ
เกือบหมดแล้วครับ
มูลค่าประมาณเท่าไหร่ฮะเห็นศาลบอกว่า
เอ่อ อันนี้อันนี้จำไม่ได้ว่ามูลค่าเท่าไหร่
เพราะเพราะศาลศาลบอกว่าจะไม่เกินหนึ่งหมื่นยี่สิบแปดล้าน
พอมี ครับก็คือคำสั่ง
แปลว่าต้องทอนเราคืนไหมฮะ
คำพิพากษานี่ก็คือว่าให้ให้ยก คำสั่งของ ของกระทรวงการคลังการคลังนะในส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนั่นนะ
ครับ
ครับ
ยอดข้าวที่ขายไปพอทราบไหมครับว่าเขาขายได้ไปกี่บาทครับที่จะเอามาหักลบกับยอดหมื่นล้านนะครับ
เอ่ อ เป็นแสนล้านนะครับเป็นแสนล้านครับ
แสดงว่าถ้าถ้ารับตรงนี้ก็คือคุณยิ่งลักษณ์อาจจะไม่ต้องจ่ายเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับต้องต้องต้องยอมรับว่า ข้าว สิบแปดจุดเก้า ล้านตันเนี่ยนะครับมันมีบางช่วงในรัฐบาลบางยุคเนี่ยนะครับช่วงปี ห้าแปด ถึง หกสอง เนี่ยนะครับมีการนำข้าวดีไปจัดเกรดขายเป็นข้าวเน่าตัวนั้นอาจจะไม่ได้ราคาพอไปขายกิโลละ สามถึงห้า บาทนะครับซึ่งต่างจากกับกระทรวงพาณิชย์ที่ขายเมื่อไม่นานมานี้นะฮะในยุคของท่านภูมิธรรมที่ขายที่โกดังที่สุรินทร์จำได้ไหมครับ ว่าขายไปในราคากิโลละ สิบแปด บาท ได้เงินรู้สึกเป็นหมื่นล้านมั้งฮะเป็นหมื่นเป็นหมื่นล้านครับ
และและในส่วนผู้ร้องที่สองที่ศาลให้กันกันทรัพย์สินที่เป็นเขาเรียกว่าไงสินร่วมอ่ากันส่วนเนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรบ้างฮะมูลค่าเท่าไหร่ฮะ
การส่วนการส่วน การส่วน เอ่อ เกือบทุกรายการนะครับยกเว้นที่ ที่บางส่วนบางแปลงเท่านั้นเองเกือบเกือบทุกรายการ
ที่บึงกุ่มใช่ไหมฮะที่ที่สระน้ำที่บึงกุ่ม
ครับ ครับครับเกือบเกือบทุกรายการเลยฮะที่ที่
ก็เกือบ
ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินอะไรที่ได้มาหลังพฤศจิกาปีสามแปดศาลก็ให้กันส่วนทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมด้วยกัน
ก็คือต้องคืนคุณอนุสรณ์ไปครึ่งหนึ่ง
ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
คำว่าการส่วนก็คือคุณอนุสรณ์เขาก็ฟ้องขอกันส่วนมานะครับ
ครับ
ก็ก็ ครับ
เขาเขาข้าวนี่หลักกี่กี่หมื่นล้านฮะทรัพย์สินตัวที่โดนอายัดไปตอนนี้ฮะ
เอ่อผมจำตัวเลขไว้ได้พอดีมีทีมอีกหนึ่งเขาดูแลในการขายอยู่ครับ
แต่แต่แปลว่าหักแล้วยังเหลือเหลือคือเราอีกใช่ไหมฮะ
จำไม่ได้ว่าว่าตัวเลขเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจในส่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้ที่จะต้องไปยื่นกันใหม่นะคะลำดับจะเป็นยังไงกันต่อคะ
ก็ในส่วนคำพิพากษาก็จะถือว่าในส่วนนี้ก็ ถึงที่สุดในส่วนนี้นะครับส่วนที่จะการขอพิจารณาคดีใหม่ก็ต้องดำเนินการภายใน เก้าสิบ วัน นะครับ
แต่หมายถึงว่าสิ่งที่เราจะต้องไปยื่นเพื่อจะให้ศาลรับได้เนี่ยค่ะมันจะต้องประกอบด้วยหรือว่ามีองค์ประกอบประมาณไหนยังไง
ก็ก็ก็เอาข้อเท็จจริงที่ผมว่านั่นแหละฮะข้อเท็จจริงที่พยานหลักฐานใหม่นะครับพี่เนาะ
ซึ่งมันมีอยู่ใช่ไหมคะ
พยานหลักฐานใหม่ มีมีอยู่ครับมีอยู่เป็นเป็นข้อมูลทางราชการนะครับเป็นข้อมูลทางราชการ
เช่นอะไรบ้างอะคะ
ครับ ก็ก็การขายข้าวเนี่ยฮะการขายข้าวที่สามารถนำมาหักได้
พี่นรวิทย์คะข้าวที่กระทรวงพาณิชย์ ตอนสมัยพี่อ้วนขายได้ไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้มูลค่าเท่าไหร่นะคะ มีตัวเลขไหมคะ
เอ่อ ตอนนี้เป็นขายโกดังสุดท้ายแต่ว่าต้องถือว่าข้าวเนี่ยณวันยี่สิบสองพฤศจิกพฤษภาคมปีห้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เป็นต้นมาทั้งหมด สิบแปดจุดเก้า ล้านตัน รวมทั้งหมดนะฮะแต่เอ่อที่ท่านภูมิธรรมขายนี่ผมจำไม่ได้ว่าหมื่นกว่าล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
แต่ถ้ามา balance ดูกันแล้วเนี่ยมันก็อาจจะ
ตัวเลข ครับถ้าต้องเอามารวมกันทั้งหมดนะฮะยอดทั้งหมดมันแสนกว่าล้าน
หักลบกลบกันได้ แบบนี้เนี่ยคนเขาอาจจะอาจจะตั้งตั้งคำถามนะว่าเมื่อตอนที่กระทรวงพาณิชย์ขายข้าวไปเนี่ยคนก็มองว่าเป็นการขายข้าวเพื่อที่จะกลบหนี้ช่วยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอนนั้น
สองแสนสองแสนล้าน แล้วใครซื้อเราต้องถามว่าใครซื้อเอกชนเขาซื้อคงไม่มีใครเอาเงินมากบ
พอเรา
ใช่ไหมครับถ้าถ้าถ้าเราคิดตรรกะธรรมดาถูกไหมถ้าถ้าพูด
อันนี้ทีมทนายความจะได้ชี้แจงทีเดียวเลยว่ามันต้องมีคำถาม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ตามมาแน่ๆ
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
ทนายครับ ถ้ายื่นศาลไปแล้วแล้วศาลเอ่อไม่รับพิจารณาใหม่ก็คือถือว่าสิ้นสุดเลยเลยหรือเปล่าครับ
ถ้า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 โดยหลักนะครับถ้าโดยหลักก็ถึงกันแต่เราก็พยายามที่จะ ก็สู้ให้ท่านได้เต็มที่นะครับเพราะว่าก็เพื่อคืนความเป็นธรรมกับท่านนะครับ
คุณยิ่งลักษณ์ว่ายังไงบ้างครับ
ครับ
ได้รายงานคุณยิ่งลักษณ์ยังครับ
อ่ายังฮะยังฮะเพิ่งเพิ่งออกมาเนี่ยแต่แต่ท่านคงน่าจะได้ข่าว
อ่า
แปลว่าในส่วนของการระบายข้าวเนี่ยความเสียหายประมาณ
นะครับ
สองหมื่นกว่าล้านเองใช่ไหมฮะในระบายข้าวสี่สัญญาเนี่ยฮะ
ครับครับถ้าตามคำพิพากษานะฮะ
ครับ
ประมาณสองหมื่นกว่าล้าน
ครับ ที่ที่ศาลมองว่าคุณยิ่งลักษณ์มีส่วนในการในการที่ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
ครับ คือคือคืออย่างที่ผมเรียน ว่าในขั้นตอนการระบายเนี่ยมันมีอนุกรรมอนุกรรมการระบายข้าวที่นาการระบายข้าวเป็นผู้ดูแลอยู่ในส่วนปฏิบัตินะครับ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแม้เป็นประธานกกชแต่ว่าไม่อยู่ในส่วนปฏิบัติแต่ท่านก็ในคำพิพากษาก็เพียงแต่ว่าท่านท่านปล่อยปละละเลยให้มีการ ทุจริตในในส่วนของการระบายข้าวก็เลยนำส่วนต่างตรงนี้มาคิดคำนวณเท่านั้นเอง ครับ
แล้วแล้วแล้วในในไอ้ที่บอกว่าขายข้าวได้เป็นแสนล้านเนี่ยมันมันไปเกี่ยวโยงกับไอ้เรื่องความเสียหายที่ที่เราต้องชดใช้อย่างนี้ยังไงถึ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 งจะเอาตรงนั้นมาชดใช้ตรงนี้ได้อย่างเงี้ยฮะมันมันเป็นยังไงมันเกี่ยวพันยังไง
ครับ คือคือเรา เราต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าที่เราฟ้องเนี่ยนะ ฐานมาจากคำสั่งของกระทรวงการคลังประเด็นมันอยู่ตรงนี้ก่อน คำสั่งของกระทรวงการคลังเนี่ยเดิมทีให้ท่านรับผิด ในในการดำเนินโครงการไม่ใช่การทุจริตในการระบายข้าว แต่อย่างไรก็ดีในคำสั่งนั้นน่ะมีระบุไว้นะครับว่าถ้าขายข้าว จำนวนที่เหลือเนี่ย สิบแปดจุดเก้า ล้านตันได้เท่าไหร่เนี่ยถ้าสูงกว่าราคาที่อนุปิดบัญชี คิดคำนวณค่ามูลค่าคงเหลือณวันยี่สิบสองเนี่ยนะครับก็ก็สามารถนำมาหักได้
ก็คือก็จะไม่ใช่เป็นความเสียหายไปใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับก็ก็ถ้าถ้าสามารถ ได้สูงกว่าราคาที่เขาคำนวณไว้อยู่ที่ตัวเลขนะครับก็สามารถนำมาหักได้
มีตัวเลข เออ <laughs> ครับใช่ครับ
ไอ้ไอ้การขายแบบนี้มันมันแปลว่าไอ้เรื่องการระบายข้าวจริงๆแล้วเราไม่ได้ขาดทุนนะฮะมันมันมันมองอย่างนี้ได้ไหม
ก็ก็จะมองอย่างนั้นก็ได้ครับว่าว่าท่านก็เห็นไหมว่าในส่วนของคำพิพากษาในส่วนนี้ ทั้งศาลปกครองสูงสุดและศาลชั้นต้น ที่คำนวณเดิมที คำสั่งนั้นบอกว่าขาดทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทในส่วนนี้ก็คือคือไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นนะครับ
ก็คือถ้าเราขายได้มากกว่าก็คือเท่ากับไม่ขาดทุนแล้ว
อืม ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มากกว่าไอ้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นล้านบาทตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้เราจะเอามาขอยื่นพิจารณาคดีใหม่
ครับก็ก็ก็ไปดู ครับครับ
ทนายคะย้อนกลับไปยืนยันเรื่องที่บอกว่าเราจะเอากรณีที่ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยขายข้าว อ่ะล็อตนั้นเนี่ยที่ค้างในในโกดังอยู่โกดังสุดท้ายเนี่ยค่ะ แล้วทางทีมทนายจะเอาเอาเอาเรื่องนั้นเนี่ยมายื่นเพื่อที่จะให้ศาลพิจารณาใหม่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะว่า คือรัฐบาลของ ตอนสมัยที่พี่อ้วนบุญธรรมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เราไม่ได้ทำเพื่อที่จะมองการไว้ว่าวันหนึ่งจะต้องเกิดการชดใช้ในมูลค่านี้
ยืนยันครับว่าผมเข้าใจว่านะครับเข้าใจว่าในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยเมื่อมีข้าวคงเหลือก็ต้องขายขายเป็นปกตินะครับไม่ว่ารัฐบาลเพราะว่ามีมีการขายมาเรื่อยๆตั้งแต่รัฐบาล ในช่วงนั้นก็ ของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมฮะเขาก็มีการขายเรื่อยมานะครับจนเหลือมาถึงรัฐบาล ท่านเศรษฐามั้งครับที่ขายในช่วงของท่านภูมิธรรมใช่ไหมฮะครับ ครับ เป็นการขายปกติของส่วนราชการแหละครับเพียงแต่ว่าในบางยุคที่ขายเนี่ยเอาข้าวดีไปจัดเกรดเท่านั้นเองทำให้ขายข้าวในในราคาที่ต่ำกิโลละสามบาทห้าบาท แต่ท่านภูมิธรรมขายนี่ยังขายได้ดีนะครับว่าขายกิโลละสิบแปดบาทแต่ว่ามันเหลือข้าวเพียงโกดังเดียวที่สุรินทร์เท่านั้นเองครับ
ในในในคำสั่งศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้บอกไหมครับว่าคุณยิ่งลักษณ์จะต้องต้องบังคับคดีอ่ะบังคับคดีถึงที่สิ้นสุดเนี่ยใช้เวลากี่วันอะไร
เอ่อ
เกี่ยวเรื่อง
บังคับคดี
เรื่องเรื่องหมื่นหนึ่งหมื่นแปดยี่แปดล้านเนี่ยฮะ
เรื่องจ่ายจ่าย
จ่าย
จ่ายภายในเก้าสิบวัน
จ่าย
จ่ายต้องจ่าย
จ่ายภายในเก้าสิบวันเหมือนกันนะคะ หมายถึงว่า
จ่ายจ่าย
ต้องต้องชดใช้
ตามคำสั่ง
จ่ายภายใน
ภายใน
นี้ต้องมีการ
กี่วัน
กรอบ
ชดใช้
จ่ายภายใน
เวลา
ไหม
กี่วัน
ไม่ไม่ไม่ได้กำหนดฮะไม่ได้กำหนดฮะ
เออไม่ได้กำหนด
ตอนแรกนึกว่าเก้าสิบวันไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้กำ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ว่าจะต้องชดใช้เงินจำนวนนี้
อ่า
หนึ่งหมื่นยี่สิบแปดล้านจะต้องจ่ายให้หมดภายในกี่วันคะ
ไม่ได้กำหนดนะ
ไม่ไม่ไม่ได้กำหนดฮะในคำพิพากษาไม่ไม่ได้กำหนดเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าให้ให้ในคำพิพากษาในที่สุดก็เพิกถอนคำสั่งบางส่วนส่วนที่เกินหนึ่งหมื่นกว่าล้านเท่านั้นเอง
อ๋อไม่ได้ อืมแต่ทนายความเห็นว่ายังมีมันมีคำแก้ต่าง
อืม
ที่เราจะเอาประเด็นเรื่องขายข้าวนี้ไป
เอ่ออย่างนี้นะครับคำพิพากษามี มีองค์คณะมีคำพิพากษาแย้งนะครับมีคำแย้งแต่ว่ายังไม่เห็นรายละเอียดตรงนั้น เอ่อที่ที่ท่านบอก
ก็เท่ากับว่าเขาอายัดเราไปหมดแล้วตอนนี้ถูกไหมฮะอายัดไปหมดแล้ว
หมดหมดแล้วครับทรัพย์สินหมดแล้ว
พอหลัง พอพอศาลสั่งเพิกถอนเนี่ยว่าคุณยึดไม่ได้เกินหนึ่งหมื่นยี่สิบแปดล้านเนี่ย ที่เหลือเขาต้องดำเนินการคืน
ก็ต้องคืน ครับ
เนี่ย
มันมีทั้ง
ระยะเวลาเท่าไหร่
ตรงนี้มันมีทั้งส่วนที่ที่ขายไปแล้วและส่วนที่อยู่ระหว่างรอการขายเท่านั้นครับ
ครับ ครับแล้วเขาเขา
แต่ว่าตัวเลขเท่าไหร่มัน
เขาต้องคืนเราในในในเท่าไหร่ฮะเราจะ
ถ้าถ้าเกินส่วนที่เกินนะครับส่วนที่เกินก็ต้องคืน
คือในในเท่าไหร่ฮะกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนที่เกิน เอ่ออันนี้ก็ไม่มีกำหนดนะไม่มีกำหนดมันมันจะต้องไปอยู่ในการการบังคับคดีในส่วนนั้นไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับพี่
หมายถึงว่าเราเราต้องไปยื่นขอบังคับให้เอากลับคืนมาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับก็เป็นเรื่องที่คู่ความต้องไปดำเนินการในในส่วนของการบังคับคดี
ไปไปบังคับที่ไหนฮะกรมกรมบังคับคดีไหมฮะอย่างนี้
นะครับ ก็ก็ต้องยื่น ในส่วนตอนนี้กระทรวงการคลังเป็นเป็นหลักกระทรวงการคลังเป็นเป็นเจ้าภาพหลักนะครับกรมบังคับคดีเป็นคนดำเนินการยึดให้เท่านั้นเอง ตามคำสั่ง ของพลเอกประยุทธ์ในขณะนั้นนะครับ
ก็หลังจากนี้เราจะต้องไปกระทรวงการคลังเพื่อขอในส่วนที่เกินคืนกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูรายละเอียดอีกที
ครับ
ว่าจะยื่นต่อกรมบังคับคดีหรือกระทรวงการคลังนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูอีกทีนะครับครับ
ได้ครับ
โอเคนะครับแต่
ขอบคุณครับ
สุดท้ายก็ อยากฝาก พี่น้องสื่อมวลชนและก็ผู้ที่ทั้งเชียร์และก็ไม่เชียร์ท่านนะครับก็ โปรดอย่านำประเด็นพวกนี้นะครับไป ไปให้ร้ายใส่ร้ายท่านผมก็รู้สึกสงสารท่านนะครับทั้งคดีอาญาทั้งคดีในส่วนนี้ก็โดนไปหมื่นกว่าล้าน นะครับก็ขอวิงวอนว่าเออ ก็ก็ก็อย่าอย่าอย่านำประเด็นพวกนี้ไปไปให้ร้ายท่านท่านอีกนะครับแต่ว่าในส่วนของทีมทนายเองเนี่ยถ้าอะไรที่ที่มีช่องทางในทางกฎหมายที่จะทำได้เราก็ยินดีที่จะสู้ให้ให้ท่านนะครับเพื่อขอความคืนเป็นธรรมให้กับท่าน นะครับ
ก่อนก่อนจะมานี้ได้คุยคุยกันไหมฮะ
เออยังฮะยังไม่ได้คุยแต่ว่าเพียงแต่ว่ามี มี มีผู้ใหญ่ท่านก็ฝากมาเท่านั้นเองแต่ผมไม่ได้คุยกับท่านโดยตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทรรายงานนะ
มันมีผลต่อการที่ท่านอยากจะเดินทางกลับประเทศไหมครับ
เอ่อ มีผลหรือไม่ยังการเดินทางผมก็ยังไม่ทราบว่าท่านท่านจะเดินทาง กลับเมื่อไหร่ยังไงอันนั้นนะไม่ไม่ทราบครับแต่ที่จริงในคดีแพ่งมันไม่มันไม่มีผลอะไรหรอกครับ มีผลอะไร
ทนายความรู้สึกโล่งไหมคะ เพราะว่าจากตอนแรกมูลค่าชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยมันมากกว่านี้ตั้ง ตั้งตั้งกี่เท่าไหร่คะสี่เท่า
ความจริง ความจริงไอ้หมื่นล้านนี่คนที่หาคนไม่รู้จะหายังไงอะนะ ถ้าถ้าเป็นเป็นเรานะครับอย่าว่าหมื่นล้านเป็นร้อยล้านอันนี้เราก็ยากเหนื่อยอยู่เหมือนกัน
ตอน
ครับ
ตอนนี้ท่านยิ่งลักษณ์พำนักอยู่ที่ไหนฮะได้ถามสอบถามบ้างไหมฮะ
เออไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลย อืมครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่อุตส่าห์วันนี้ใส่ไทยของท่านมาด้วยเลยเนี่ยด้วยความคิดถึงท่าน
เอาของใหม่ของใหม่
ให้กำลังใจ
พี่ขอถ่ายไว้ด้วย
เนี่ยยังมีสัญลักษณ์เลยนะฮะ
ใส่เอามาเอาเคล็ดเหรอคะพี่นรวิทย์
ครับ เรา เต็มที่ครับเต็มที่
ได้ ได้มาเมื่อไหร่คะไทยตัวนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ได้มาตั้งนานแล้วครับ